สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนขี่รถเล่นสำรวจเส้นทางไปวัดขุนสมุทรจีนกัน ว่าในปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี้ยเส้นทางไปวัดขุนสมุทรจีน ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วรถยนต์สามารถเข้าถึงได้จะเป็นเช่นไร ซึ่งเมื่อสามปีก่อนผมได้มาเที่ยวที่วัดขุนสมุทรจีนแล้วครั้งหนึ่งผมเคยได้ทำคลิปไว้เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์คลิปเก่าไว้ด้านล่างคลิปนี้เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจว่าเมื่อสามปีก่อนบรรยากาศเส้นทางไปวัดขุนสมุทรจีนเป็นเช่นไรส่วนในคลิปนี้ลุยกันต่อครับ Let's go! สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva อีกเช่นเคยนะครับผมและขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาสำรวจเส้นทางไปวัดขุนสมุทรจีนกันและขณะนี้ผมอยู่ตรงที่คลองกลางนานะครับเพื่อนๆก็คือเป็นจุดที่สิ้นสุดในการทำถนนเมื่อสามปีก่อนนะครับผมที่ผมเคยพาเพื่อนๆมารีวิววัดขุนสมุทรจีนนะครับผมแต่ปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีล่าสุดนี้ ได้ข่าวมาว่าถนนนี่ตัดผ่าน ไปจนถึงตัววัดนี่คือ สะดวกสบายเลยนะครับเพื่อนๆรถยนต์สามารถไปได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เข้าไปเซอร์เวย์กันหลังจากนี้ อ้าวไหนใครบอกว่าทางเสร็จแล้ววะเนี่ยโอ้โหยัง ยังเป็นทางฝุ่นอยู่เลย โอ้ยงงงงงง คุณหลอกดาวมาเชื่อหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยแม่งทางแรลลี่ชัดๆเลย ครับเพื่อนๆจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผมที่เห็นทางเป็นทางฝุ่นทางลูกรังนะครับผมมันเป็นช่วงที่รอกำลัง รอการลาดยางอยู่นะครับจากเมื่อสักครู่ที่ผม อยู่ที่คลองนากลางนะครับผมจน จุดที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี่คือคลอง นาบนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับ ของคลองนาบนนะครับผมแต่หลังจากสะพานนี้ไปนะครับมันก็จะเป็นทาง โอ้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  ครับเดี๋ยวผมแวะพาเพื่อนๆไป ไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อย ลอยชายนะครับผมที่ผมเคยพาเพื่อนๆมาชมแล้วคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆบาง บางคนหรือหลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยมาเที่ยว ศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายแห่งนี้นะครับ อันนี้สะพานไม้ก็ ผมว่าได้รับการปรับปรุงได้แข็งแรงแน่นหนาขึ้นกว่าแต่ก่อนขึ้นเยอะเลยนะครับ จากป้ายเมื่อสักครู่นะครับ ตรงทางเข้านะครับ ผมว่าที่นี่น่าจะมีการจัดงานประจำปีนะครับผม ผมเห็นแวบๆนะครับผม เจ็ดถึงสิบเอ็ด มกราคม หกแปด นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านในนะครับผม ครับและนี่คือการเปลี่ยนแปลงกว่าระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานะครับผมจากตรงจุดที่ผมเดินอยู่นี่นะครับแต่ก่อนมันจะเป็นทาง แค่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ไปที่วัดนะครับเดี๋ยวนี้ พัฒนามาไกลแล้วครับมีครัวขุนสมุทรจีนนะครับผมมีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารซีฟู้ดนะครับผมแล้วก็อีกหลายร้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมนะครับไปพร้อมๆกับผมนะครับผม เพราะตั้งแต่ครั้งสุดท้ายเมื่อกว่าสามปีก่อนผมก็ยังไม่ได้เข้ามาในวัดขุนสมุทรจีนเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้มีร้านขายของชำนี่นี่ สะดวกสบายแล้วครับ ครัวคุณตั้มซีฟู้ดโอ้โหคนเยอะมากเลย เนี่ยครับเพื่อนๆครัวคุณตั้มซีฟู้ดนะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เอง
สวัสดีครับ
ดีครับ ครับเดี๋ยวเรามาครัวครัวคุณตั้มซีฟู้ดนะครับแต่เดี๋ยวสั่งกาแฟกินดีกว่า <laughs> ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซีฟู้ดเลย มีอะไรบ้างครับเนี่ย
กาแฟสดแล้วก็กาแฟเนสค่ะน้ำผลไม้ก็จะมีแตงโม
เอาเอสเปรสโซ่แล้วกันกาแฟสด ครับผม ครับเพื่อนๆทุกคนสั่งเรียบร้อยละ อ่ะได้ได้กาแฟ นั่งโม้กับแม่ค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนั่งกินนั่งดูดไปพลางๆนะครับผม ก็สำหรับใครที่มาเที่ยววัดขุนสมุทรจีนหรือ ศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายนะครับผมร้านร้านค้าชุมชนในย่านนี้นะครับผมก็ แนะนำนะครับผม ถ้าได้มีโอกาสผ่านมาก็ ลองมาแวะ ชิมกันดูนะครับผมรสชาติใช้ได้เลยโอเคเลยเดี๋ยวผมกะว่ารอบหน้าผมจะหลอกเพื่อนๆมาเชือดที่นี่สักหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับ วัดขุนสมุทรจีนยังรอเราอยู่ Let's go ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมที่เห็นอยู่ห้าหลังอันนี้เอ่อไม่ใช่รีสอร์ทนะครับผมเป็นบ้านพัก สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม ทางวัดนี้นะครับเพื่อนๆก็ข้อมูลนี้หลังจากที่ผมสอบถามน้องที่ร้านขายกาแฟนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมเห็นน้องเขาแจ้งมานะครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผม แล้วตรงจุดที่ผมเดินอยู่นี่นะครับเพื่อนๆเป็นลานจอดรถของวัดขุนสมุทรจีนนะครับผม ก็ถ้าใครมาเที่ยวทางวัดขุนสมุทรจีนนะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับมาจอดตรงนี้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆที่จอดรถกว้างขวางนะครับผมมีห้องน้ำให้ได้เข้าด้วยนะครับผมไม่แนะนำให้ไปจอดเสี่ยงอยู่ข้างทางนะครับผมเอ่ออันตรายนะครับอาจจะขับตกถนนหรือเฉี่ยวชนอะไรเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆทุกคนโอ้ห้องน้ำ ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เยี่ยมอองครับ ห้องน้ำชาย ว่าแล้วล้างมือสักหน่อย ตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของลานจอดรถของทางวัดขุนสมุทรจีนนะครับเพื่อนๆแล้วตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ ก็จะเป็น พวก หิน หินจากภูเขาเลยนะครับผมไม่ใช่หินลูกรังนะครับผมก็คือหินแบบนี้เขาจะมาวาง ทำกันแนวนะครับผมกันการกัดเซาะของ เอ่อน้ำหรือคลื่นในทะเลนะครับผมหินแบบนี้ผมตั้งแต่ขี่รถเข้ามาผมก็สังเกตดูตลอดทางนะครับเพื่อนๆอยู่ข้างทางทางเข้าวัดก็มีหินแบบนี้นะครับผมเขาก็จะเอาหินนะครับมามาเทไว้ในตะข่ายแล้วก็เอาตะข่ายนะครับล้อมแล้วก็รัดไว้นะครับกันกันการที่มันจะถูกพัดพาไปของน้ำนะครับผม ก็ถ้าเป็นแบบอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับผมสบายใจได้นะครับผมเอาหินกองไว้เท่าไหร่อยู่เท่าไหร่ก็ทิ้งไว้เท่าไหร่ก็มีอยู่เท่านั้นนะครับผมไม่พัดพาสาบสูญหายไปไหนแน่นอนครับตรงนี้เป็นทางเดินที่ทางวัดสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นราวสีฟ้าๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีตลาดชุมชนนะครับผม บ้านขุนสมุทรจีน นะครับผมแต่ผมมาถึงเย็นแล้วนะครับผมก็แม่ค้าพ่อค้าก็จะหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ครับน่าจะกลับบ้านนอนไปหมดแล้ว จากประตูทางเข้านะครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวผมพาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับส่วนรถยนต์จอดด้านนอกเท่านั้น ครับแล้วตรงที่ผมเดินอยู่นะครับเพื่อนๆจะเป็นทางเดินทางด้านข้างวัดนะครับผมที่เลียบกับ ระหว่างทะเลทะเลนะครับทะเลอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับผมแล้วก็ แผ่นดินนะครับผมก็คือนั่น คือตัววัดนะครับ ก็ ลองเดินเข้า เข้าไปชมข้างในตัวพระอุโบสถทั้งหลังเก่าหลังใหม่จากด้านข้างวัดดูบ้างนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับ เพราะคลิปที่แล้วผมพาเข้าตรงกลางวัดเลย ครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโครงกระดูกของปลาวาฬนะครับผมปลาวาฬยักษ์นะครับผม แล้วก็จะเป็นของในส่วนโอ้แดดแดดยังตา จะเป็นในส่วนของเรือครับเรือโบราณนะครับเรือที่คนในพื้นที่เนี้ยใช้พายกันในสมัยแต่ก่อนนะครับ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือพระอุโบสถหลังเก่านะครับผมที่ ถูกน้ำทะเลกลืนไปกว่าครึ่งหลังแล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปคลิปที่แล้วผมได้พาเพื่อนๆมารีวิวแล้วทีนึงนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คือเขาปูพื้นอะไรใหม่หมดแล้ว นี่คือพระอุโบสถหลังเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การก่อสร้างของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ และที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับเพื่อนๆนั่นคือพระอุโบสถหลังใหม่นะครับผมเป็นพระอุโบสถไม้ ที่สร้างนะครับผม จากการสอบถามทางวัดนะครับ ทางวัดแจ้งว่ายังสร้างเสร็จไม่สมบูรณ์ อ่า สงสัย ผมมาเย็นไปแล้วนะครับผมทางวัดเขาไม่เปิดอนุญาตให้ขึ้นไปชมทางด้านบนแล้วนะครับโชคดีครับไปกันต่อครับเพื่อนๆพอดีเจอ พี่ที่อยู่ทางวัดเขาบอกว่าสามารถขึ้นมาชมได้นะครับผมอีกสักพักหนึ่งนะครับผมส่วนที่ปิดคือตัวพระอุโบสถด้านในนะครับผมแต่รอบนอกสามารถชมความสวยงามได้อยู่นะครับ ผมนึกว่าผมจะมา ฟรีแล้ววันนี้
ตรงหน้าน้ำมันน่าจะน่ากลัว
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับทุกคน และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้ก็คือทะเลทางฝั่งด้าน ฝั่งตะวันออกของทางวัดขุนสมุทรจีนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปากน้ำ พระสมุทรเจดีย์ป้อมพระจุลนะครับผม จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดนะครับผม อันนี้ผมก็เก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ และนี่คือเสาไฟ ที่มาปักไว้อยู่กลางทะเลนะครับผมเพื่อลด แรงปะทะของคลื่นนะครับผม เพื่อนๆลองดูเอาแล้วกันนะครับว่าขนาดเสาไฟยังก่อนสักขนาดนี้ และตรงที่อยู่ซ้ายมือผมนั่นคือทะเลทางฝั่งด้านตะวันตกของวัดขุนสมุทรจีนนะครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศตอนพระอาทิตย์อัสดงนะครับผม แล้วตรงกลางทะเลนะครับเพื่อนๆที่เห็นเป็นแท่งนั่นคือเสาไฟนะครับผมซึ่งในสมัยก่อนนั้นคือแผ่นดินนะครับ โดนทะเลกัดเซาะกลืนมานะครับผมนั่นนะครับเพื่อนๆที่เห็นไกลๆเป็นแถวนั่นก็คือเสาไฟเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและกดติดตามกด Subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ